ของตัวเอง แต่เป็นไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนและโดดเด่นมากนะครับบ่งบอกความเป็น Vanderbilt New York ได้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นความเท่ความหรูหราความสง่างามและความทันสมัยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ Vanderbilt New York นี่มีทั้งปากกากระเป๋าสตางค์เข็มขัดนาฬิกาและแว่นตาคุณป้องครับ
ครับ
ปกติพูดถึง accessory แล้วเนี่ยคุณให้ความสำคัญกับมันขนาดไหนครับ
ก็คงเป็นอะไรเรียบๆนะฮะแว่นตาเข็มขัดนาฬิกาไม่ใส่หน้ากากโปรนะ
อืม ขอบคุณมากเลย ไม่มีคนดูไม่มีคน ไม่รู้
ไม่ get ไม่
พูด
get
พูดเดียวกันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่
เอาเหรอ
นาฬิกาที่คุณใส่อยู่สวยมากคุณขอดูนิดนึงครับกล้องซูมหน่อยฮะเจ้ารุ่นนี้นะครับคือ
เชิญชมฮะ
Vanderbilt New York นิ่งๆหน่อยคุณ Vanderbilt New York รุ่น Park Avenue
ครับ
หน้าปัดสีน้ำตาลโอ้เสียงหล่อมากครับตัวเรือนเป็นสี
ถูกต้อง
rose gold และก็สายหนังสีน้ำตาลเข้มทะมัดทะแมงเข้ากับคุณมากคุณ
ครับ
เลือกเรือนนี้คุณชอบเรือนนี้เพราะว่าอะไร
หนึ่งผมเป็นคนชอบนาฬิกาสายหนักครับ
อืม
มันมันเบาไม่เหมือนสายเหล็กที่มันจะหนักๆหน่อยแล้วก็ไปได้ทุกงาน
ครับ
ใส่แล้วก็ ทางการก็ได้
อืม
ไม่ทางการก็ได้
คือไปได้ทุกที่เอาไปแค่เรือนเดียวก็พอ
ครับ
เอาแล้วอย่างเครื่องหนาคุณชอบสายหนังเลยเครื่องเข็มขัดกระเป๋าตังค์คุณปกติคุณติดอะไรมากกว่ากัน
เข็มขัดที่ติดมากเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย หลุด
ถ้าคุณยกอย่างนี้แล้วกล้องซูมเนี่ยผมกลัวจะไม่ได้หัวเข็มขัดนะครับ
เข็มขัดที่ถ้าออกจากบ้านแล้วลืมไม่ต้องเลี้ยวกลับมาเอา
อ๋อต้องเลี้ยวกลับ
เพราะจะเป็นคนใส่กางเกงไม่ได้แบบพี่ตูนนะที่ไม่ได้ไม่ได้แน่นมาก
อ๋อครับครับปกติปกติมีสีแบบสีที่เราชอบไหม
เขาบอกว่าให้ใส่เข้ากับรองเท้าใช่ไหม
อ่าจริงอันนี้จริง
ผมก็ฟังเข้ามาก็พยายามว่าวันไหนรองเท้าโทนไหนก็พยายามเอาให้มันคล้ายๆกัน
ถูกต้องถูกต้องคุณหมากเลยครับปกติเซสซีรีส์นี้คุณ
เรียบง่ายมากครับจริงๆก็
ยังไงฮะ
นาฬิกา
อ่า
กระเป๋าตังค์
อ่า
ลืมบ่อยมากครับอันนี้กระเป๋าตังค์ครับกระเป๋าตังค์แล้วก็มีหมวกบ้างครับผมแล้วก็โทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย
อืม แล้วกระเป๋าสตางค์นี้เป็นสไตล์ไหนครับ
ก็จริงๆชอบเรียบๆนะครับชอบเรียบๆแต่ว่ามีช่องเก็บการ์ดเยอะอะไรเงี้ย
แล้วเก็บรูปได้ไหมครับ
เก็บรูปเดี๋ยว
ถ้าเปิดกระเป๋าของหมากไปเราจะเจอรูปของ ผมไม่ได้พูด แฟนคลับคุณพูดเอง
อาจจะเป็นรูปคุณแม่ก็ได้
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับสีเราชอบสีสไตล์ไหนครับ
ครับครับ ก็เรียบๆครับก็สีดำก็จะเข้ากับทุกชุดใช่ไหมครับผมก็เอาแบบง่ายๆแต่ว่า
อืม
ใช้สะดวกด้วยก็คืออย่างที่บอกมีมีช่องเสียบการ์ดเสียบรูปได้เยอะอะไรเงี้ยครับก็
อ่ะ
เหมาะครับ
ในนั้นมีอะไรมากกว่ากันครับระหว่างการ์ดกับเงิน ถ้าถามผมของผมการ์ดกับเงิน
น่าจะเป็นนามบัตรคนทั่วไปครับผม
เนาะเยอะสุดนะ
ตังค์ไม่ค่อยได้พกครับบัตรเครดิตก็มีใบสองใบอย่างเงี้ยก็โทรยืมคนอื่นเอาอย่างเงี้ยครับ
อืม นั่นไง เป็นคนดีจริงๆทำไมคุณถึงชอบกันนักหนานะครับขอบคุณนะพีชครับ
นะ
ครับผม
คุณออกมาเท่มากอ่ะคุณออกมาเหมือนคุณจะเดินไปต่อยผู้บริหารของเราเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น mood เป็น mood เออ
เอามุกมันเป็นมุกยังไงเล่าให้ฟังพอใส่พอใส่แว่นของแบรนด์บิวนิวยอร์กแล้วมันทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นครับ
เหมือนเดินอยู่ Wall Street
โอ้
อ่าเออมาสิ
แว่นสไตล์ไหนที่คุณชอบ
จริงๆเป็นคนชอบแว่นเลนส์เป็นสีๆครับ
อ่า
อ่าแต่ไม่ชอบแว่นที่ทึบมาก เพราะว่าแม่เดี๋ยวต้องใส่ใส่แบบเดินเข้าตึกก็ต้องถอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วกรอบอ่ะคือเหลี่ยมกลมตัว aviation ชอบแบบไหนครับ
ชอบกลมๆครับ
แบบอย่างนี้ป่ะ
อืม
ของคุณอยู่ไหนคุณใส่ให้ผมดูอีกทีนึง นี่ อ่า ดูนะฮะ
กลมๆหน่อย
คือแว่นสไตล์อย่างนั้นรู้ว่าแว่นสไตล์อย่างนี้ของ Vanderbilt New York เนี่ยข้อดีคือวิธีการดีไซน์เขาคือ V-Fit V-Fit นั่นหมายความว่าเวลาเราใส่แล้วถึงแม้ผมจะหล่อน้อยกว่าน้องสองวันสองเท่านะฮะแต่ว่าเวลาขยับขยับคุณขยับอ่ะโอเคเดินส่ายหัวไปนักเลงก็ยังไม่หลุดและเบาสบายมากเลยก็แล้วแต่แล้วกันนะครับว่าคุณชื่นชอบ Vanderbilt New York แว่นตาสไตล์ไหนนั่นเองครับขอบคุณพีชครับขอบคุณมิวครับและคุณนะครับปกติคุณคิดว่าผู้ชายกับ
ครับผม
accessory เนี่ยเป็นของคู่กันไหม
ก็เป็นอะไรที่จะทำให้ผู้ชายดูเท่ขึ้นนะคะ
หรอ
ใช่เพราะว่าอย่างแบบถ้าผู้หญิงอะไรเงี้ยก็จะมีต่างหู
อืม
มีสร้อยมีกำไลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าผู้ชายเขาจะไม่ค่อยมีอ c เซสซอรี่ก็จะมีแค่แบบแว่นนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเขาแต่งตัวเรียบๆแต่ว่ามีอ c เซสซอรี่บางชิ้นก็จะเสริมให้ลุคนั้นดูแบบ complete ขึ้นแล้วก็ดูเท่ขึ้นเลย
เอาเรียกคนสวยคนเก่งของคุณเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวมา
ค่ะ
accessory สะดุดอะไรมากที่สุด
สะดุดอะไรมากสุดอะคะ
เออ
ก็ บางทีแว่นก็จะทำให้ผู้ชายหล่อขึ้นนะคะ
นั่นไงหยิบมาใส่เลยล่ะ
นาฬิกาแล้วนาฬิกา
เดี๋ยวผมเลือกเลย
เอ้ยแล้วนาฬิกา
นี่คือ
นาฬิกาก็เท่เหมือนกันนะคะ
เมื่อกี้พร้อมกันทุกคนใส่แล้วเขาบอกเฮียมิวบอกว่าใส่แล้วหล่อขึ้น
นี่ไงคะหล่อขึ้นเลยค่ะ
นาฬิกา
เอ้าคือก่อน
นาฬิกาก็เท่เหมือนกันค่ะ
คือก่อนหน้านี้พี่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ แล้วแต่ว่านาฬิกานาฬิกาก็สำคัญเหมือนกัน
นาฬิกาสำคัญเหมือนกันถ้าสมมติว่าเออไม่ได้ใส่แว่นมองไปที่นาฬิกาอุ้ยนาฬิกาสวยผู้ชายคนนั้นดูเท่ขึ้นมาเลย
อืม อ่า อ่า
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดป้องของเราเนี่ยถอดแว่นถอดนาฬิกาปุ๊บแย่ทันทีเลย
ก็จะดูแบบไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีแบบเครื่องประดับอะไร
อย่าแกล้งน้องครับอย่าแกล้งน้องครับ ครั้งต่อไปถ้าคุณจะต้องช็อป accessory ให้กับคนพิเศษของคุณคุณพ่อคนผู้ชายในชีวิตคุณแล้วกันคุณจะเลือกอะไรครับ
ก็จะเป็นนาฬิกานะคะเพราะคุณพ่อชอบใส่นาฬิกา
อืม อืมสีล่ะ
ก็ได้หมดนะคะก็จะเป็นอาจจะเป็น
เพราะว่าอยากอยากป้องจะเป็นหนังเดี๋ยวของพี่นี่ก็จะเป็นแบบ
อาจจะเป็นหนังนะหนังสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ ชอบอย่างนั้นมากกว่าคุณมีโอกาส
ใช่เพราะ
มีโอกาสได้ได้ใส่
อะไรนะคะ
accessory มีโอกาสได้เห็น accessory ของ Vanderbilt New York ครับ
ค่ะ
ชิ้นไหนที่คุณชอบส่วนตัวที่สุด
ชอบนาฬิกาค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่นาฬิกาสายหนังเพราะเป็นคนชอบนาฬิกาสายหนังอยู่แล้วด้วย
อืม
ค่ะ
คำถามสุดท้ายน้องมิวครับสี่หนุ่มสี่สไตล์คุณชอบสไตล์ไหนมากที่สุดครับ
ขอเป็นเรื่องเลยได้ไหมคะเพราะว่าแต่ละหนุ่มมีสไตล์ของตัวเองมากเลยอ่ะเราแบบ คือแต่ละคนเท่ในแบบของตัวเองค่ะ
โอ้ยเธอ
เลือกยากอะค่ะ
เธอตอบได้ดีมากแฟนคลับมิวปรบมือครับปรบมือครับแฟนคลับมิวปรบมือฮะ และทั้งสี่ท่านคือไม่ได้มาแค่แฟชั่นโชว์มาให้ทุกคนกรี๊ดเล่นนะครับ ทั้งสี่ท่านเนี่ยมีของมาฝากจาก Vanderbilt New York ด้วย แต่ในโอกาสนี้นะฮะผมขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับ ขึ้นมามอบรางวัลนี้พร้อมๆกับเซเลบของเราดีกว่านะฮะทุกคนครับปรบมือกันต้อนรับบนเวทีอีกครั้งคุณดาว I need you up on stage one more time ทั้งสี่ท่านยืนขึ้นครับ ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านกลางเวทีฮะ I'm gonna need you right in the middle, sir. เรามีสี่รางวัลจาก Vanderbilt New York ที่เราจัดให้นะครับ ผมขอโหลแรกนะครับ โหลที่ใส่ชื่อของทีมงานบอกด้วยนะครับ ว่าจะเป็นของสื่อหรือว่าของแขกดีครับ มาเลยครับขึ้นมาแล้วนะฮะสิ่งที่เราจัดให้นะครับของรางวัลนะครับ คือปากกาจาก Vanderbilt มูลค่ากว่า หมื่นห้าพัน บาท อันนี้จาก อันนี้จากสื่อของเรานะฮะ ใครช่วยพี่พีเคถือ